สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai หลังจากที่เมื่อวานนี้ใน Facebook ของแพทย์หญิงนงนลินีใจศิลป์ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรรายการเล่าข่าวชื่อดังระบุว่า ต้องถามคุณสรยุทธ์กลับถามดาราคอนเอาถามหมอที่เอาแต่วิจารณ์ถามทุกคนที่สร้าง fake news มาตั้งแต่ต้นและถามนักการเมืองที่ใจดำคอยขัดขวางการทำงานทุกอย่างทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายค้าน และในวันนี้นะครับคุณสรยุทธ์ก็ได้ออกมาโต้คุณหมอว่าได้วิจารณ์ล้ำเส้นไปหน่อยเหน็บกลับดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับน้ำตาผมมาก ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรเล่าข่าวชื่อดังโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ตอบโต้แพทย์หญิงนงนลินีใจศิลป์แพทย์ชำนาญการศูนย์อนามัยที่สิบอุบลราชธานีว่า ตอบคุณหมอนงนลินีครับ ผมไม่เคยประสานผู้บริหารสปสช.กรมการแพทย์เพื่ออยากเอายาฟาวิพิราเวียมาแจกคนไข้หนักเสียเองนะครับคุณหมอเป็นอะไรครับถึงได้กล่าวหาคนอื่นง่ายๆแบบนั้น คุณหมอบอกว่า คุณเห็นแค่ปลายทางที่คนไข้หนักคุณร้องไห้คุณประสานผู้บริหารสปสช.กรมการแพทย์ที่อยากเอายามาแจกคนไข้หนักเสียเอง โชคดีบังเอิญที่ดิฉันได้รับรู้ความพยายามอันนี้จึงพยายามโพสต์พยายามโทรเข้ากรมการแพทย์เพื่อไม่ให้พวกคุณนำยานำออกซิเจนมาแจกเสียเองเพราะอะไร เพราะคนเหนื่อยไม่ต้องการแค่ยาไม่ต้องการออกซิเจนต้องการการประเมินดูแลอย่างใกล้ชิดต้องการยาลดอักเสบที่ใช้ฉีดเอามิได้กินเอา ถ้ารักษาคนไข้หนักกันเอาเองก็เหมือนกับอังกฤษที่ช่วงหนึ่งคนตายเยอะมากเพราะแจกยาต้านไวรัสและสเตียรอยด์ผลที่ตามมาคือได้พันไวรัสเป็นของตัวเอง คุณสรยุทธ์ก็โต้กลับว่า ย้ำนะครับผมไม่เคยแม้จะคิดว่าจะเอายามาแจกผู้ป่วยซะเองเพราะผมไม่ใช่หมอ ที่เคยพูดคุยอย่างเปิดเผยผ่านไลฟ์กับเลขาธิการสปสช.ก็คือการถามถึงนโยบายเพื่อผู้ติดเชื้อกลุ่มสีเขียวกักตัวเองอยู่บ้านโดยจะมีระบบดูแลและส่งของจำเป็นไปให้ อย่างไรผมเพียงถามว่าถ้าผู้ติดเชื้ออยากได้ยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวียจะมีหลักเกณฑ์อย่างไรคำตอบก็เป็นนโยบายของสปสช.ว่าสามารถให้ได้อย่างไร ส่วนตัวผมตั้งแต่วันที่คุยกับเลขาสปสช.ในวันนั้นซึ่งไม่ใช่เป็นการกลับลำอย่างที่คุณหมอมาขอบคุณผมในเวลาต่อมา คือผู้ป่วยสีเขียวให้อยู่ home หรือ Community Isolation เพื่อจะสงวนเตียงในโรงพยาบาล และหมอพยาบาลไว้ช่วยผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดง ไม่อย่างนั้นเราจะสูญเสียกันอีกมาก ถ้าผู้ป่วยสองกลุ่มนี้ตกค้างตามบ้าน ไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที หลักฐานก็เป็นบันทึกที่อยู่ในเพจนี้ครับ ส่วนกรมการแพทย์ผมไม่เคยพูดคุย แม้กระทั่งวันที่พบอธิบดีกรมการแพทย์ ในวันพบสื่อ ผมก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ ส่วนที่ผมเคยโพสต์และพูดเรื่องยาฟาวิพิราเวีย ในรายการคือคิดเองว่าถ้าตรวจ Antigen Test แล้ว ผลเป็นบวกควรได้ฟาวิพิราเวียง่ายกว่านี้ ในภาวะฉุกเฉินแล้ว กว่าจะต้องรอเข้าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ กว่าจะได้ตรวจ กว่าจะยืนยันผล กว่าจะเข้าระบบ แล้วถึงจะได้รับการพิจารณาให้ยาฟาวิมันจะช้าไป จากสีเขียวจนกลายเป็นสีเหลืองเป็นสีแดงไปก่อนหรือเปล่า สายพันธุ์เดลต้าอาการรุนแรงใน สามถึงห้า วัน เร็วกว่าสายพันธุ์อัลฟาที่ เจ็ดถึงสิบ วัน อยากขอความรู้จากแพทย์จริงๆครับ หลักฐานก็อยู่ในเพจและในคลิปรายการ ผมขอเอายาฟาวิพิราเวียมาแจกเองตรงไหนครับ ผมเพียงตั้งข้อสังเกตถึงระบบเพื่อให้ตรวจ เอ ที เค แล้วยังไงต่อ กว่าจะได้เข้าระบบได้ต้องผ่านอะไร และกว่าจะเข้าถึงยาฟาวิพิราเวีย มันจะช้าไปหรือไม่ กับความฉุกเฉินที่เป็นอยู่ ผมแค่ขอความรู้ ไม่เคยกดดันให้แจก และไม่เคยไปขอมาแจกเอง คุณหมอบอกด้วยว่า แต่ถึงอย่างไรขอบคุณคุณสรยุทธ์และคุณไดที่กลับลำไม่สร้างความลำบากใจให้แพทย์ที่อยู่ด่านหน้า ด้วยการดื้อดึงที่จะหายาฟาวิและสเตียรอยด์มาแจกเอง เห็นตัวอย่างประเทศที่ทอดทิ้งคนไข้แจกยากินเอง แม้ในคนไข้หนักไหมคะ ทั้งอังกฤษทั้งอินเดีย ทั้งอเมริกา เขามีสายพันธุ์เป็นของตัวเอง นี่คุณหมอก็เอามาจากไหนอีก หนึ่ง ผมไม่ได้กลับลำ เพราะไม่ได้ทำมาตั้งแต่ต้น และสอง สเตียรอยด์คุณหมอจินตนาการเอาเองจากไหนครับ ผมทำข่าว ผมรู้เรื่องการใช้สเตียรอยด์ในอินเดียดีว่าเกิดผลอะไร และในรายการหรือในเพจ ผมไม่เคยพูดถึงและไม่เคยคิด แต่คุณหมอบอกผมดื้อที่จะแจกสเตียรอยด์ น่าผิดหวัง ทำไมเลือกจะกล่าวหาคนอื่นง่ายๆแบบนี้ แต่ถ้าถามแจกออกซิเจนไหม สำหรับผม แจกครับ เพื่อจะประคับประคองอาการ หรืออย่างน้อยก็ไม่ให้ผู้ป่วยโควิดต้องทุกข์ทรมานจนเกินไป ระหว่างรอเวลา รอเตียง รอหมอ คุณหมอบอกว่า เพราะคนเหนื่อยไม่ต้องการแค่ยา ไม่ต้องการออกซิเจน ต้องการการประเมินดูแลอย่างใกล้ชิด ต้องการยาลดการอักเสบที่ฉีดเอา มิได้กินเอา ผมถามคุณหมอว่าเมื่อเราไม่มีหมอมาประเมินดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะหมอไม่พอปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปต่อว่าใครเราต้องยอมจำนนให้กับผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานรอความตายไปอย่างนั้นใช่ไหมครับให้ออกซิเจนไม่ได้หรือช่วยเหลือเฉพาะหน้าอะไรไม่ได้ให้อะไรก็ไม่ได้เพราะต้องให้หมอมาประเมินดูแลใกล้ชิดเท่านั้น อย่าผูกขาดการช่วยเหลือผู้ป่วยไว้แค่หมอเลยครับ ผมเชื่อว่าเราจิตอาสาหรือสื่ออย่างผมไม่มีใครกล้าล้ำเส้นไปให้อะไรที่ไม่ได้ผ่านการปรึกษาหารือเบื้องต้นกับหมอหรอกครับเพราะมันคือเรื่องของชีวิตไม่มีใครเสี่ยงทำอะไรไปเองเพียงแต่ไม่ใช่ปรึกษาคุณหมอนงนลินีเท่านั้น คุณหมอบอกว่าทำไมคุณเป็นนักข่าวไม่ไปเจาะลึกว่าคนไข้ในโรงพยาบาลสนามแต่ละวันรับคนไข้กลุ่มไหนรับมาแล้วต้องอยู่ถึงสิบสี่วัน ขอโทษนะครับข่าวนี้ไม่ต้องเจาะลึกใครก็รู้รับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนี่นโยบายกระทรวงสาธารณสุขครับแต่ที่ผมพยายามทำโดยไม่ต้องเจาะข่าวด้วยคือผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงยังอยู่ตามบ้านนอนทนทุกข์ทรมานรอความช่วยเหลืออยู่มากมายซึ่งดูเหมือนคุณหมอจะพยายามบอกผมว่าอย่ายุ่ง คุณหมอบอกอีกเราควรจะได้นักข่าวที่ช่วยโรงพยาบาลสนามเต็มที่ เราควรจะได้นักข่าวที่เป็นกระบอกเสียงแทนและกดดันโรงพยาบาลสนามให้รับคนไข้หนักมากกว่าคนไข้ครองเตียงเพื่อประกัน คุณหมอย้อนไปดูในเพจหรือคลิปรายการก็ได้ผมไม่ได้ทำจริงๆหรือครับ นี่ก็อีกเราควรจะได้ดาราที่ช่วยกันบริจาคเพื่อโรงพยาบาลหรือเพื่อประชาชนที่ตกงานหรืออย่างน้อยแรงจิตอาสาก็ดีในการช่วยดูแลคนไข้สีเขียวแบ่งเบาภาระสาธารณสุขดาราเป็นจิตอาสาความเป็นบุคคลสาธารณะทำให้คนฮึกเหิมอยากอาสามากขึ้น คุณหมอไปอยู่ที่ไหนมาครับคุณหมอพร่ำพรรณนาประมาณว่าไม่อยากให้เอาการเมืองมาเกี่ยวเป็นต้นว่าอยากจะบอกว่าเราจะไม่มีวันมาถึงจุดนี้เลยถ้าเราไม่อคติต่อกันเอาเรื่องการเมืองนำ อ่านแล้วรู้สึกว่าคุณหมอเองมุ่งมั่นกับการเมืองหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยและดูเหมือนคุณหมอจะมีปัญหากับน้ำตาของผมมากผมขออภัยครับที่น้ำตาของผมจะทำให้คุณหมอไม่สบายใจที่ผ่านมาหลายกรณีที่เกิดขึ้นกับเคสรอตรวจรอเตียงรอเข้าระบบจนหลายคนอาการหนักจนหลายคนเสียชีวิตเพราะถูกปฏิเสธสังเกตดูได้ว่าผมไม่เคยต่อว่าหมอและบุคลากรทางการแพทย์แบบเจาะจงเล่าเรื่องราวแล้วก็ผ่านไปเพราะรู้ว่าทุกคนทำงานหนักและมันเป็นปัญหาที่ระบบไม่ใช่ตัวบุคคลที่แบกภาระมามากเกินจะรับไหวแล้ววันนี้ผมเสียใจที่ต้องเจาะจงถึงคุณหมอนงนลินีเพื่อตอบคำถามของคุณหมอนงนลินีเองนะครับเป็นกำลังใจให้ทำหน้าที่หมอนะครับนี่คือคำอธิบายกลับของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาที่ตอบไปยังคำถามที่คุณหมอนงนลินีได้โพสต์ไปเมื่อวาน ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเองนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างหมอกับคุณสรยุทธ์นี้ ท่านผู้ชมจะเชื่อใครครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ